เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยจะส่ง6กล่องนะครับไปภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือครับ แล้วก็ภาคกลางครับ6กล่องครับ เสร็จจากนี้ก็จะไป จัดส่งโรเล็กต่อครับ ครับหลังจากที่เราส่งแบบกล่องนะครับเราก็จะมาส่งต่อแบบ โรเล็กครับ วันนี้ก็จะส่งไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับ24ต้นนะครับไปจังหวัดเชียงรายครับไผ่เลี้ยงก็เป็นไผ่ ลำเล็กนะครับหน่อเล็กนะครับหน่อกินสดไม่ได้นะครับต้องต้ม ก่อนที่จะนำไปบริโภคนำไปแกงนะครับ อันนี้จะเป็นไผ่รวกหวานนะครับ ลายเสือนะครับตัวนี้ก็จะกินสดชาติหวานนะครับเวลาต้ม เวลาเผาเนี่ยหน่อจะหอมหวานเหมือนข้าวโพดต้มข้าวโพดปิ้งครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยหน่อกินสดชาติหวานนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการต้มเอาความหอมออกเพราะว่าตัวนี้หวานครับอันนี้จะเป็นไผ่รวกหวานนะครับ สุขสวัสดิ์ลายเสือครับตัวนี้หอมหวานเหมือนข้าวโพดต้มครับข้าวโพดปิ้งในเผาครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่บงหวานครับไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานก็24ต้นครับส่งไปที่การค้าจังหวัดเชียงรายนะครับบงหวานก็หน่อกินสดได้รสชาติหวานนะครับตัวนี้ก็ ความหวานความหอมจะน้อยกว่าตัว ไผ่ลายเสือนะครับจากที่ ลูกค้ามาชิมนะฮะแล้วก็เจ้าของสวนหวานมาชิมแล้วก็ผมชิมนะฮะเพื่อนๆที่อยากจะชิมพิสูจน์ความหวานของไผ่ลวกกับไผ่บงหวานว่าแตกต่างยังไงก็มาชิมที่ ไร่สวัสดิ์ได้ครับ อันนี้ก็จะส่งแบบโรเล็กนะครับแบบโรเล็กนี้จะ เป็นการส่ง ในปริมาณที่มากครับ แล้วก็ ปลอดภัยครับจะส่งไปรษณีย์ไทยครับนี่เป็นโรเล็กที่เราเตรียมไว้นะฮะเราจะจัดส่งนะครับก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะจัดเรียงอย่างไรนะครับตัวนี้ก็จังหวัดเชียงรายก็ไม่เกิน3วันถึงครับ ส่งแบบโลจิกพัทนะครับ นี่ครับเป็นสภาพต้นไผ่ทั้ง3สายพันธุ์ที่เราจะจัดส่งไปที่จังหวัดเชียงรายครับ จะมีไผ่เลี้ยงสีทองทวายหรือไผ่สามฤดูหรือไผ่สดิ้งครับตัวนี้เป็นหน่อขมแล้วก็ไผ่รวกหวานลายเสือ นะครับหน่อกินสดชาติหวานนะครับแล้วก็จะเป็นไผ่บงหวานครับ ครับก็จัดส่งแบบกล่องแล้วก็จัดส่งแบบโรเล็กเรียบร้อยนะครับอันนี้จัดส่งไผ่3สายพันธุ์ครับไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็จะมี ไผ่เลี้ยงสัตว์ทวายนะครับชั้นล่างแล้วก็ไผ่รวกหวานลายเสือ ข้างบนเป็นไผ่บงหวานนะครับดูการจัดเรียงของ แบบโรเล็กนะครับของไร่เรานะครับ ก็ชั้นล่างจะเป็นไผ่เลี้ยงทองทวาย ชั้น2จะเป็นไผ่ลายเสือนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นไผ่ บงหวานนะครับ ซึ่งเราจะมีคู่มือให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการจัดส่งแบบโรเล็กเป็นการจัดส่งที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็สินค้าไม่เสียหาย แล้วก็ไม่ปะปนกับสินค้าตัวอื่นนะครับ ก็ถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะ ปิดโรเล็กนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ จะส่งไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ไม่เกิน3วันถึงนะครับ ไผ่นะครับ ถ้าเป็นภาคอีสานก็ไม่เกิน2วันถึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบโลจิพัทนะครับ เพื่อนๆที่สนใจไผ่อยากจะปลูกไผ่นะครับ ก็แวะมาที่ จังหวัดหนองบัวลำพูครับบ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันนะครับอำเภอเมืองนะครับมาเข้ามาเยี่ยมชมแปลงปลูกไผ่นะครับ จะมีทั้งไผ่กินหน่อสดได้ กินหน่อสดไม่ได้ ไผ่ใช้ลำ ไผ่ไม้ประดับนะครับ ก็อย่าลืมถ้าชอบเรื่องไผ่อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ คือช่องไร่สุขสวัสดิ์สวนเกษตรผสมผสานครับ สนใจเรื่องไผ่นะครับ อยากจะมาเยี่ยมชม ยินดีต้อนรับทุกครอบครัวนะครับ จะมาวันไหนก็โทรติดต่อมาล่วงหน้าที่เบอร์ 0819845179 ครับ วันนี้ไร่สุขสวัสดิ์เราต้องขอขอบคุณคุณลุงวินงนะครับ จังหวัดเชียงรายที่ไว้ใจในต้นพันธุ์ไผ่ของไร่สุขสวัสดิ์แล้วครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เรียบร้อยครับ ไผ่เลี้ยงสีทองทวาย ไผ่รวกหวานลายเสือ ไผ่บงหวานครับ ไผ่3สายพันธุ์ครับ แพ็คจัดส่ง เรียบร้อยครับ